ยังไม่มีอะไร
โอ้ยเหวเหว
ไหนนะ มีอะไรลูก
เดี๋ยวรอบสุดท้ายบอกว่าจะมีถอยหลังมาตั้ง
เปียกนิดเดียวไม่เป็นไร
speed ใหม่
มันเป็นน้ำมันไม่มีอะไรหรอก
ว้าว
ว้าวสวยจุงเลยโอ้ตัวอะไรนะเนี่ย
ลิงลิงลิงโอลาฟหนาวอ่ะ
โอลาฟน้องนิว
ฮะ ได้
สวยอ่ะเดี๋ยวมามาชอบลูก
โอลาฟ
บ๊ายบาย
我哋而家出發去愛莎嘅冰雪王國啦！一陣見。
กูคนไทยมาพูดภาษาอะไรกับกู
ดีๆเลย
เขาไม่รู้จักเราหรอก
ถ่ายปกติไม่ต้องถ่ายหรอกมันช้ามาก ถ่ายภาพธรรมดา
นี่ตัวอะไรลูก
อ๋อไอตัวช่วยคำสาปใช่ไหม
หมู ตัวอะไรนะ
Anna saved her sister with an unselfish act of true love.
ว้าวสว ย อธิบายด้วย
Frozen.
Oh, and now they're best friends.
Indeed.
บ๊ายบาย
พี่วิทย์แล้วพี่วิทย์
Hi บ๊ายบายน่ารักจังเลย
เฮ้ยมันแกรนด์แคนยอนสวนสยามนี่หว่า
เตรียมตัว
ไม่มีอะไรต้องรีบระวังเลยระวัง สวยไหมลูกสวยไหมคะ โอ้ยตัวนี้อีกแล้วโอลาฟ
มาแล้ว
มาแล้วแอนนา น้องนิวขาแอนนา
แอนนาเป็นนางเอกเหรอว่า
ใช่
หน้าตาไม่ เอลซ่าเป็นนางเอก
Let's just call it night, 'cause for the first time
ถอยหลังลงนะ ถอยหลัง
โอ้ Let it go.
อ๋อมีอะไร โอ้ โห โอ้ควันเนาะ ควันลูกควัน โอ้ยนี่ไงเขาเสกแล้วอ่ะเขาเลยเสกให้เป็นน้ำแข็งแล้วว่าลูก ว้ายน่ารักเลย น่ารักนะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว Let it go Let it go แล้วมันถ่ายรูปแวบเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่เปียกเลยอ่ะ ว้าว
เหมือนคน Da
เหมือนไหม
da
แต่ดูขา
เหมือนจริง
The hot and the cold are both so intense. Put them together, it just makes sense.
กลางคืนเขาจะเดินไหม
Winter's a good time to stay in and cuddle, but put me in summer and I'll be a happy snowman. Exactly!
โคตรเหมือนอะแม่งเหมือนมากอะ
น่ากลัวเนอะ
ถ้ามาตอนกลางคืนก็กลัว
ตอนแล้วเอ้าทำไมเราไม่เปียก
พาหนู Let it go ไปแล้วปิ๊ง